เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วโมย่าครับผมวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเป็นตำรวจด่านตรวจเว้ย เราจะมาเป็น Contraband ซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมสัญชาติรัสเซียเว้ยท่านผู้ชม แค่ชื่อก็เกมดีแล้วปะ <laughs> แค่รู้ว่าผลิตที่ไหนก็คือเกมดีแล้วปะวันนั้นก็เล่นเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเลย นี่อะไรเนี่ย เลือกโหมดเกมแคมเปญผู้ตรวจสอบ กดแคมเปญไปคุณต้องการเริ่มฝึกสอนอบรม5วันใช่หรือไม่ ใช่สอนผมมาเลย ดูจากหน้าพี่ชายคนนี้คือพร้อมทำงานเต็มที่อะผมบอกแค่นั้นแหละดู5นิ้วที่พยายามจะหยุดผม ไป เริ่มเกมกันดีกว่า คาริคาตาข้ามชายแดน เราเป็นตำรวจชายแดนปะ
Ставку варишо,
เชี่ยร้อยตำรวจ คนนี้ตื่นได้แล้วสหายเราจะไปที่นั่นเร็วๆนี้
это буду лапуаду.
ที่ไหน คุณตำรวจพาผมไปที่ไหน
Подробники отдали,
พวกเขาพนันด้วยวอดก้าหนึ่งลังเลย
это людок.
ว่าคุณจะไม่ สามารถทำงานอยู่ที่นี่
Это не та przypadko liż to niewielka, o
ได้ครบ 1อาทิตย์ แต่ผู้บัญชาการหน่วยเชื่อมั่นในตัวคุณอย่างมาก
dziura. A towariszko kato.
แน่นอนผมจะทำงานที่ดีไว้ใจผมได้เลย
Eno podsiadaj w siewre kulku,
คุณควรทำตามคำสั่งทั้งหมดของเขานะ
ilio pokończyli szkali rozników.
ไม่เช่นนั้นคุณจะจบ แบบอะไรนะ
Ładuli małaszy.
โลนิคอฟ ช่างเป็นชายที่น่าสงสารก็แค่อยากได้เงินมากกว่านี้นะ ไหน เฮ้ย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 จอดไหนจอดไหนพี่ชาย
Pada metradze porta adwarisz komisar.
โอเคเราอยู่ที่นี่แล้วต่อไปไปหาผู้บัญชาการขอโชคดีล่ะ
Opowdzia.
อุ๊ยกด E ลงสวัสดีครับจ่าสวัสดีครับ ไปไงอ่ะ โอเค โอ้สหายแล้วรอคุณอยู่นี่เลยยินดีต้อนรับสู่ชายแดนอาคาลิสตัน ในคาริกัสกา ดินแดนมาเธอร์แลนด์ ฉันเป็นผู้บัญชาการหน่วยชื่ออันเดเลเยฟ และฉันจะอธิบายงานของคุณให้ฟัง ไหน ขั้นแรกไปที่ออฟฟิศและหยิบแฟ้มเอกสาร ไม่ยากปะไม่ยากปะออกดิ ออกดิ ผมจะปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ใครอ่ะ เขาเป็นใครอ่ะ แฟ้มเอกสารกับไฟฉายเหรอ ตอนนี้เปิดโฟลเดอร์แล้วก็ตรวจสอบคู่มือเอกสารของคุณซะ ซึ่งมีข้อมูลตรวจสอบประเภทต่างๆ รวมถึงรถแล้วก็ประเทศของผู้มาเยือน ไหน คืออะไรอ่ะ ไอ้เชี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหโคตรเยอะเลยนะผู้ชม มันเยอะแบบเยอะโคตรอ่ะ มา ไม่กลัว เยี่ยมเรามาเริ่มกันเลย ดึงคันโยกรถคันแรกก็จะเข้ามาในเขตแดน ได้ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยพี่ชาย พี่ชายเข้ามาเลย โดนชนไปไงอ๋อโอเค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 เชี่ยบีบแตรใส่ด้วย โอเคแล้วผมทำไง ในการเข้าสู่คาลิสตันคนขับต้องมีข้อมูลเอกสารที่ถูกต้องนะ ไป แล้วก็ให้เขาแสดงเอกสารที่ถูกต้องให้ดูหน่อย สวัสดีครับลุงผมเด็กใหม่ครับ ขอดูเอกสารหน่อยลุง ลุงมีเอกสารเปล่า ตอนนี้ดูอีกครั้งที่โฟลเดอร์ของคุณโอเค แล้วก็ใช้ตัวเปรียบเทียบเอกสารเพื่อความถูกต้องของโฟลเดอร์ของทั้งสองฉบับ โอเคถูกเปล่าเราต้องกดที่ชื่อไหม การเปรียบเทียบช่องในเอกสารโอเคถ้าสีเขียวคือตรงกันสีแดงคือไม่ตรงกันสีเหลืองคือจับคู่ไม่ถูกต้องเหรอเปรียบเทียบวันเกิดกับปฏิทินเพื่อตรวจสอบ อายุของผู้ขับขี่โอเคได้ไม่มีปัญหาอย่าลืมทำเครื่องหมายข้อผิดพลาดทั้งหมดที่พบในรายงาน ไหนอะไร ไหนชื่อนามสกุลถูกต้องนะแล้วก็หนังสือเดินทางเหรอ หนังสือเดินทางก็ตรงรูปถ่ายแป๊บนึงนะใช้ได้ถึงบาบาบา ตรงปะ จับคู่ไม่ถูกต้องต้องยังไงอะ ต้องจับคู่กับปฏิทินปะ โอเคตรงกันก็คือใช้ได้ถึง10 ตุลานี่คืออะไรอ่ะอันนี้แผนที่ไม่เกี่ยวนะ วันหมดอายุ อุ้ยมันมีเกรดอันนี้ลดด้วยท่านผู้ชมถ้ายิ่งกดเยอะโอเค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 ลุงก็ดูตรงนะวันหมดอายุวันหมดอายุไม่หมดอายุโอเคลุงไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะ เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะปล่อยเข้าไปได้ไหม ลุงว่าอะไรลุงอย่านะลุงอย่านะลุงอย่ามั่วนะลุงอย่ามั่วนะแล้วผมต้องทำไงผมต้องเป็นสับคันโยกปะ อันนี้คือปล่อยผ่านปะโอเคหนังสือพิมพ์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตรวจสอบเรียบร้อยโอเค อนุมัติ ลุงใส่แว่นปะเนี่ยโอเคในรูปลุงก็ใส่แว่นนะโอเคตรงทุกอย่างผมอนุมัติลุง ไป ขอเป็นที่ดีโอเคขอให้มีความสุขกับดินแดนของเรานะครับ ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยไม่แย่นี่หว่า เยี่ยมมากนั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเรียกคนขับคนต่อไปมาเลย มา สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มัทเทอร์แลนด์ครับสวัสดีครับรถคันเล็กนะเนี่ยสวัสดีครับชาวต่างชาติทุกคนต้องมีใบอนุญาตเข้าเมืองที่ถูกต้องนะได้มีปัญหาขอดูใบหน่อยครับ ขอบคุณครับไหนมีพิรุธอะไรเปล่ามีพิรุธอะไรเปล่า เอ๊หนวดเหมือนจะไม่ตรงนะไอ้หนู พี่ชายเหมือนพี่ชายหนวดจะแบบว่าหนวดจะไม่ตรงกับอันนี้นะ หนวดขึ้นเร็วหรือเปล่าชื่อตรงหรือเปล่า ชื่อไม่ตรงนะอันนี้คือชื่อไม่ตรงนะชื่อไม่ตรงแล้วก็วันหมดอายุ โอเควันหมดอายุใช้ได้ไม่ผิดพลาดหมายเลขหนังสือเดินทางถูกปะ H 748 2 E K H โอเคถูก รูปถ่าย อุ้ยมีแสง UV ด้วยคืออะไร รูปถ่ายนี่นะว่าตรงปะผมไม่ให้ตรงก่อนแล้วกันโอเคที่เหลือน่าจะไม่มีปัญหานะใช่ปะ ที่เหลือไม่มีปัญหานะชื่อไม่ตรงอ่ะพี่ชายชื่อไม่ตรงอ่ะเนี่ยมันบอกว่ารูปถ่ายเปรียบเทียบหน้าคนขับกับรูปหนังสือเดินทางจะต้องเหมือนกันน้าไม่เบื่อนะน้าไม่เหมือนผมก็ไม่อนุญาตนะ ยิงไม่อนุญาตแต่ชื่อผิดละ ไปกลับไปโกนหนวดกลับไปโกนหนวดก่อนแล้วมาใหม่เลี้ยวหัวกลับไปเลย เออเชี่ยดิฟด้วยว่ะ ใช้ได้นี่ มาครับคนต่อไปครับผม การปฏิเสธที่เป็นธรรมการตรวจสอบที่ยอดเยี่ยม มี F1 ด้วยคืออะไรในแผงนี่คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลที่ผิดพลาด อ๋อ สมบูรณ์แบบเหรอโอเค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 สวัสดีครับนะ มีอะไรผิดกฎหมายเปล่านะดูตาลึกๆนะนอนน้อยไปเนี่ยนอนน้อยไปเนี่ย เสื้อคลุมฮูดสีแดงเหรอสีแดงหมายความว่าไงหมายความว่าปกปิดรอยเลือดได้เนี่ย มาเอาบัตรมา
Пропускаю обмен.
เอาบัตรมาครับเอาบัตรมาครับขอดูบัตรหน่อยนะชื่อตรงไหม โอเคชื่อตรงเลขนี้ก็ตรงนะเป็นผู้มาเยือนใช่ไหม โอเคตรงกันหมดอายุหรือยัง ไม่หมดอายุโอเคเหมือนจะไม่มีปัญหานะคนนี้ใช่ป่ะไม่มีปัญหาก็ยินดีต้อนรับนะลุงสู่ดินแดนมาเธอร์แลนด์
Tupsaja, ачабачиста.
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับ ไปเลย ไม่ยากอย่างที่คิดว่าเกมนี้ คันต่อไปมา เรามีกี่คันอะ เรามี4คันสุดท้ายแล้วนี่ ไหน เรามีเปิดกระเป๋าด้วยนะ
Nego Zainara.
สวัสดีครับลุงเฮ้ยคนก่อนหน้านี้ปะเนี่ย กลับไปโกนหนวดเหรอลุงกลับไปโกนหนวดปะกลับไปโกนหนวดเหรอมีอะไรเปล่า ฮะ มีอะไรเปล่า มีอะไรอะ ไปลุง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 หนีไปเลยลุงลุงออกเลยลุงผมจะเล่าอะไรให้ฟังจริงๆผมก็ข้ามชายแดนไปเหมือนกันลุงผมแอบอยู่เหมือนกันลุงขับเลยขับเลยขับเลย ลุงแม่งไม่เป็นงานเลยวะ ลุงขอหน่อยดิ
Arosko propša amana.
ขอไปหน่อย
Atmatur.
มีอะไรบ้างที่เราจะต้องระแวงกับลุงคนนี้ลุงฟาริดลุงเอ๊ะลุง ลุง ลุงครับ อุ้ยนั่งได้ลุง ลุงลุงขอดูใกล้ๆหน่อยลุงแบบว่าลุงรีบตัดโกนหนวดไปไหนวะฮะ มันไม่ตรงลุงมันไม่ตรงเข้าใจไหมมันไม่ตรงลุงมีอะไรอีก อันนี้เหมือนจะตรงนะใช้ได้ถึง20 เมษาโอเคโอเคอันนี้ยัง16 เมษาอยู่ อ้าวอ้าวลุงอ้าวอ้าวไม่ตรงนี่เอาทำหน้าบึ้งเลยลุงลุงทำหน้าบึ้งเลย ทำหน้าบึ้งเหรอลุงลุงทำหน้าบึ้งเหรอผมไม่อนุญาตครับลุง ลุงไม่ต้องผ่าน
Ona ja nie ta pot.
ไม่ต้องผ่าน ลุงตั้งย่อเลยไม่ต้องผ่านไม่ไปไหนด้วย
Hey yo, what the fuck?
ทำไมลุงทำไม ขออนุญาตผ่านครับผมผ่านไปไม่ได้ ทำไม เปิดฝากระโปรงเลย ปิดเองด้วยที่รถสมัยนี้ไฮเทควะรถรัสเซียมันไฮเทคทุกคันเลยวะโอเคจ้า จ้าผมทำทุกอย่างครบแล้ว โอเควันนี้คุณทำได้ดีเลยนะสหายเห็นไหมว่ามันไม่ได้ยากเย็นอะไรตอนนี้คุณไปที่อพาร์ตเมนต์ของคุณแล้วก็พักผ่อนได้แล้วไปโอเคโอเคโอเคจ่าเรียกถังกระป๋องนี่ว่าอพาร์ตเมนต์เหรอไอเชี่ยกระป๋อง 4x4 เนี่ยนะ เชี่ยผ้าเน่าๆอ่ะ ขออนุญาตนอนเรามีอะไรบ้างอ่ะเราไม่มีอะไรเลยอ่ะมันโคตรรกอ่ะ การนอนหลับจะช่วยสร้างระดับการรับรู้โอเคไอแถบการรับรู้ตรงนั้นนะท่านผู้ชม ไปขออนุญาตนอนครับ เยี่ย หลับละ อะไรอ่ะการบำรุงทรัพย์สินเงินเดือนพนักงานทำไมผมถึงถูกหักเงินเดือนพนักงานทำไมหรือผมเป็นหัวหน้าแล้วผมต้องจ่ายเงินลูกน้องฮะ ไอ้เหี้ยแปลกๆแล้วกูว่าแปลกๆแล้วกูโดน <laughs> กูโดนทุบเงิน สวัสดีสหายฉันชื่อดูปิเปสลอฟฉันเป็นผู้รองบัญชาการและฉันจะเป็นผู้นำของคุณในวันนี้เมื่อเร็วๆนี้เราได้เห็นกลุ่มกิจกรรมการก่อการร้ายเพิ่มขึ้นโชคดีที่หน่วยข่าวกรองของเราได้ลงมือปฏิบัติงานกันแล้วโอเคก่อนอื่นมาดูที่บอร์ดข้อมูลกันก่อน ว่านายจะต้องจัดการอะไรนะ ค้นหาของทุกคนที่ตรงกับคำอธิบายแล้วก็ห้ามไม่ให้ยาเสพติดเข้าดินแดนโอเคเอาละมาเริ่มเรียกกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงอ่านอยู่เห็นไหมรีบกันไปไหนมีอะไรบ้างอ่ะผู้ค้าของเถื่อนเราสังเกตเห็นว่าคนขับที่ไม่ได้หยุดตรวจเมื่อวานนี้จะพยายามข้ามพรมแดนเลขทะเบียนบางส่วนVAR โอเคหนึ่งในผู้ให้ข้อมูลของเราในแก๊งโอเบราฟคอฟได้ให้ข้อมูลอันมีค่าเกี่ยวกับการส่งสินค้าครั้งนี้ก็คือคนขับอายุ 47 ปีโอเค เรามี2อันผู้ค้าของเถื่อน2อันนะท่านผู้ชมข้อมูลก็คือคนขับอายุ 47 ปีแล้วก็เลขทะเบียนไปเลขทะเบียนก่อนเลย เข้ามาครับสวัสดีสู่ดินแดนมาเธอร์แลนด์ครับผมขอดูเลขทะเบียนหน่อยนะครับ ดูเหมือนเราจะมีผู้ต้องสงสัยนะให้เขาลงจากรถ
Snego Dainara.
ขอลงจากรถด้วยครับ
Propszają od dokumentu.
ขอใบก่อนขอใบก่อนขอใบก่อนตรวจพอเป็นพิธีตรวจพอเป็นพิธีเหมือนจะยังใช้ได้อยู่นะใบพวกนี้แต่ว่า อะไรนะหรือแต่ว่าอะไรนะหรือ
Obar,
ลงมาจากรถ
madre problema.
ลงมา ผู้ลักลอบจะแอบสินค้าแล้วก็มีสัญลักษณ์ตารางูแต่ว่าเราสามารถมองเห็นสัญลักษณ์นั้นด้วยแสง UV แล้วก็โชคดีที่เรามี ไหน ขอดูหน่อยนะ ขอดู เอ้า
Вернуй шукать.
คุณยังสามารถหาของเถื่อนได้ จากที่เหล่านี้มียางบุหลังคาบังโคลนถังน้ำมันกันชนแล้วก็ที่กรองอากาศ ไหนตอนนี้ต้องการเครื่องมือไปหยิบมีดมาจากโต๊ะไปหยิบมีดมาจากโต๊ะ ไม่รอดแน่ไอ้หนู ปักเป็นเลขหนึ่งเลยดูไว้แล้วถ้าผมฟันคนอะ ถ้าผมฟันคนอะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราเป็นน้ำดี อะไรอะไรอะไร ทำได้ดีมากยาเสพติด3ห่อ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยกูเห็นนะกูเห็นนะกูเห็นนะมีไหม มีเปล่า มีอีกเปล่าผมได้กลิ่นผมได้กลิ่นเหมือนจะไม่มีนะ ใช่ป่ะ ได้ป่ะ กูทุบเลยกูทุบเลย มีป่ะนี่ไง แล้วมันยัดหมดจริงต้องจำได้ว่าผู้ขนสินค้าเถื่อนสามารถเล่นตุกติกเล่นทุกเมื่อสำหรับเอกสารตรวจสอบจับไอเวนนั่นได้แล้วทำไงอ่ะ เข้าไปจับนี้อุ้ย
Там мало.
ไอ้หนู โดนไอ้หนูโดนค้าของเถื่อนก็โดนโอเคอัปเกรดเพื่อเพิ่มจำนวนผู้ขังโอเคแล้วก็ต้องจ้างผู้คุมด้วย เพื่อกันนักโทษหลบหนีวันหลังก็อย่านะครับ อยู่ในนี้ซะ โอเคนี่คือโกดังคุณสามารถเก็บของที่ผิดกฎหมายมาได้ ไปเลย4กระสอบแล้วก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ให้เก็บกวาดรถที่เหลือได้แล้วสวยสวยสวย
Дайте.
จ้าฝากที่เหลือด้วย
От Мадуро.
ฮะ ชี้จ่าดีดนิ้วแล้วหายไปเลยเหรอคุณสามารถทุบชิ้นส่วนของแขนได้ด้วยค้อนขวานทำให้คุณเปิดลังรถได้ไหนโอ้โห แล้วกูหยิบทุกอย่างเลยพวกกูหยิบทุกอย่างเลยมา กูมียุทโธปกรณ์ครบทุกอย่างละไอ้หน้าไหนมันจะมีเรื่องกับผมนี่ เข้ามาเข้ามา สวัสดีครับสู่ดีแดนมาเธอร์แลนด์ครับผม
Ego dai nara.
ส่งเอกสารมาซะไม่งั้นโดนขวานจามหัวเนี่ยส่งมาเฮ้ย ก่อนส่ง ขอดูยางรถหน่อยนะครับ ว่ามีหรือเปล่า มีหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะ รถกว้างแต่ไม่ใส่อะไรเลยน่าแปลกจริงๆอยู่ด้านบนหรือเปล่า ลงมาจากรถหน่อย ลงมา ลงช้าเหรอ มีพิรุธหรือเปล่าเรามีพิรุธหรือเปล่า ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ มีขนยงขนยาอะไรหรือเปล่าคันนี้ เอ๊ะมันจะไม่มีนะโอเค ขอเอกสารหน่อยครับ
От документы.
ขอเอกสารหน่อยครับ ชื่อตรงปะ โอเคตรง โอเคแต่เหมือนหนังสือเดินทางจะไม่ตรงนะครับแล้วก็อันนี้ก็หมดอายุแล้ว โอเคอันนี้ก็หมดอายุมึงแบบหมดอายุทุกอย่างอะแล้วเราจะเช็คอายุได้ไงวะเราเช็คอายุยังไงอะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้น้าคนนี้มันอายุเท่าไหร่ เป็นนึงนะวันเกิดเฮ้ยนี่ไง ใช่ป่ะ อายุ40ปีโอเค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 นะเหมือนน่าจะ ไม่มีอะไรนะโอเคแต่เหมือนหนังสือเดินทางจะไม่ตรงนะครับแล้วก็อันนี้ก็หมดอายุแล้ว โอเคอันนี้ก็หมดอายุโอเค ยินดีด้วยครับกลับขึ้นรถไปได้ละ นะผมไปด้วยนะนะผมก็หนีข้ามพรมแดนเหมือนกัน นะไปเลยนะ สวยนะเจอเฮ้ยนะผมรอเล่นนะ คนขับคันนี้ควรถูกส่งกลับเฮ้ยทำไมอะทำไมผมผิดอะไรอ๋อวันหมดอายุบัตรโอเคผมลืมโอ้โหไอ้เหี้ยจบละไอ้เหี้ยผมเป็นตำรวจที่ความจำสั้น ผมเป็นตำรวจที่ความจำสั้นว่ะขอโทษครับขอโทษครับผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง ผมจะไม่ทำเรื่องผิดพลาดอีกแล้ว เช็คยางก่อนเลย
Dajcie walisu komandiru.
ไม่ต้องมาตีสนิท ขอบัตรก่อนเลย
Atmatur.
ขอบัตรก่อนเลยขอบัตรก่อนเลยภาพตรงนะภาพตรงนะ ลุงอายุเท่าไหร่ลุงอายุ53เลยเหรอแก่อย่างว่าลุง53เลยเหรอ ตรงกันโอเคอันนี้ตรงเปล่า ตรงกันนะธันวาโอเคมิถุนาถือว่าก็ถือว่าตรงในหลายๆส่วนนะ ขออนุญาตเลย แล้วไป มีเปล่า
Wasza robota.
ทำงานของคุณไปเถอะไม่มีอะไรผิดกฎหมายหรอก คนชั่วที่ไหนก็พูดได้ของแบบเนี้ย ขอดมหน่อย ขอดมหน่อยขอดมหน่อยโอเค โอเคไม่มีพิรุธ ไปลุง ขอให้มีความสุขกับการเดินทางนะครับไอ้เชี่ยวันๆว่ะคนนี้ วันๆว่ะ ไปเลยลุง เชี่ยรถไฮเทค ไม่ปิดทุกอย่างเองหมดเลยอะ ถูกต้องปะ เชี่ยปาดเหงื่อเลยวะ โอเคมาคำสุดท้ายแล้ว เองน่าจะเป็นคนที่อายุ42ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม โอ้โหโหเงโคตรตัวโกงเลย
Atryć. Akrowrota.
เอามาเลย เอามาเลย ขออนุญาตตรวจก่อนเลย มัน47หรือ42อะ เอ้า47นะ อันนี้คือ47นะ ลงมาจากรถหน่อยครับลงมาจากรถหน่อยครับ ไม่สำคัญแล้วว่ามึงจะผิดกฎหมายเข้าประเทศแบบถูกกฎหมายหรือเปล่ารู้แค่ว่า ไอ้ตัวนี้มันนะเว้ยท่านผู้ชมมันแบบว่าเป็นเข้าข่ายผู้ต้องสงสัยเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตดูอย่างละเอียดนะครับ เฮ้ย ก็ไม่เห็นมีอ้าว อันนี้คืออะไร
Liczno
ใช่ใช่ฉันมีสิ่งนั้นเอาเงินไปแล้วปล่อยฉันไปเถอะ
Bagraj Karisha otra.
ท่านผู้ชมเคยเจอทฤษฎีนี้ปะเขาเรียกว่าล่อซื้อของเล็กเพื่อ มึงยัดเงินกันแบบนี้เลยเหรอ ฮะ ก็เอามา เอามาเอาเงินมาดิไหนอะเฮ้ยยื่นแล้วก็ยื่นอีกดิ ฮะเอาเงินมาตำรวจน้ำดีอย่างผมอะ ซื้อตัวได้ไม่ยากหรอกนะ มี มึงเหรอ มึงเหรอ ไหน กระป๋องแอลกอฮอล์ อันนี้คือขนของแอลกอฮอล์เถื่อนนะเนี่ยมีปะมีอีกไหมมีอีกไหม เหมือนจะไม่มีแล้วนะ อุ้ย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  เหมือนจะยังมีเหมือนจะยังมีเอาลุง
Watu urwa dura!
ต้องใช้อะไรอ่ะ ต้องใช้นี้ปะ
Ralać meno!
เอาโดนนะโดนนะโดนนะ มีอะไรก็ มีอะไรแก้ตัวปะมีอะไรให้แก้ตัวหรือเปล่าครับ ไป
Ataju siem rachowy!
เข้าสั่งไปซะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย รู้หรือเปล่าประเทศนี้เขาห้ามกินแอลกอฮอล์กันอะเชี่ยหน้าเหมือนกันเลยแค่คนหนึ่งไม่มีหนวดโอเคนี่ก็ทั้งหมดแล้วนะไปพักผ่อนได้โอเคขออนุญาตเก็บแอลกอฮอล์ของเถื่อนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเราจะซ่อมของยังไงอะ
Wać was idu?
สหายบางผู้ใหญ่บ้านของคุณอาจร่วมงานกับคุณออกนอกอัปเกรดหรือพาพวกเขาไปทำภารกิจลองเพื่อทำความไว้ใจกับเขาโอเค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  เราอย่าเพิ่งยุ่งอะไรกับเขาก่อนดีกว่าโทรศัพท์ทำงานยังล็อกอยู่คอมก็ยังล็อกอยู่ ใครอ่ะไอ้ลุงนี่ใครอ่ะ ผมจะซ่อมของยังไงอ่ะลืมไปแล้ว
Wać was idu?
จ้า
Osko wariszu!
เก็บกวาดได้หน่อย ขอบคุณครับจ้าขอบคุณครับ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้อ่ะ โอเคเราไปพักผ่อนดีกว่าท่านผู้ชม ถือว่าเอาเรื่องอยู่ถือว่าเอาเรื่องอยู่2วันนี้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ โอเคขออนุญาตนอนเต็มอิ่มครับ เท่าไหร่โอ้โหเชี่ยลูกนี้น่าจะรับสินบนมาแล้วก็จับมันไปด้วยแม่งเสียอะไรเนี่ยตรวจสอบไม่ถูกต้อง100เลยเหรอ แพงจังอะ การที่คนเราทำผิดพลาดครั้งหนึ่งมันต้องเสียค่าปรับ100เลยเหรอ โหร้ายไปปะ